ว่าแต่งตัวมา
ปัดเป๋เท่อยู่น้อง
ไม่ใช่พี่
มึงถามถึงอะไรดิ
ไม่ใช่ มันมันมันแต่งมัน
แต่กูโดนด่าถอดหมวกถอดหน้ากาก
มันคือคือมันแต่งตัวมาใหม่พี่มันอยากให้พี่ชมพี่ไอ้เหี้ยน่ะ
อ๋อ ไอสัตว์เดินเดินมาถามกูว่าทรงผมเป็นไงพี่หล่อไหม
ที่ทรงนี้ <laughs> เพราะหนุ่มเพราะหนุ่มเอสกิโมอะเย็ด
คุยตัวอยู่ไทยแต่ใจอยู่ปารีสเดี๋ยวมึง มึงใครเนี่ย
ฮะฮะผมเองครับพี่
ฮะ ฮะมึงเหรอ
เออคุณเหมือนทั้งวันอะวันเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตาจะแตกอยู่ละ
นี่มึงเหรอเนี่ย
อยู่แล้วพนักงานเหมืองไง
ไอสัตว์กูนึกว่าคนนอกเขามา
คุณนึกว่าพวกไอ้เหี้ยแบบพวกมาเติมน้ำมันบ้านอะ
โอ้
โคตรเหมือนไอ้เหี้ย
เหมือนจริงเหมือนพวกแบบว่า
โห
เหมือน
เป็นไง
เหมือนพวกแบบ
จัด
พี่ชุดทำงานก็อย่างนี้
พวกคุณหินน่ะพวกบ่อ
แจ็
แหละ
น้ำมันน่ะ
คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ชุดทำงานมันก็อย่างนี้แหละพี่ ไม่ถึงห้าพันผมไม่นอน
ห้าพันอะไรวะ
ห้าพันไงเหมืองอ่ะได้สองพันละ
โชคโชคว่ามัน
โพยังมึงโพยัง
เออ
ก็เดี๋ยวโพชิลอยู่แล้วผมเบี้ยวเยอะ
อ๋อมึงยังไม่โพแต่มึงเก็บไปแค่สองพันตั้งแต่เช้า
อ้าวก็เดี๋ยวเก็บอีกนี่ไง
แล้วแล้วสองพันมึงขายได้เท่าไหร่
แสนกว่า
โอ้โหได้แต่เยอะเลย
โชคโชคในช่วงเวลาที่ยากลำบากก็อย่ามามองถึงเงินแล้วกัน มันทำอะไรได้ก็ทำไปแล้ว
เอ้ยไคเซอร์มาแก๊งแรกเลยวะ ไคเซอร์มีปัญหากับเอซไหมครับตอนงาน้
สวัสดีครับแจ็คกี ไม่ไม่มีนะครับ
ไม่มีอะไม่มี
เคยโดนด่าไหม
ต้องถามน้องน้องน้องเล่นครับต้องถามน้อง
เห็นเขาบอกเอซด่ามั่วเลย
อ๋อ ผมตอนที่ผมไปเล่นผมไม่ไม่เจอเอซเลยครับพี่
อ๋อไม่เคยเจอเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่เคยเจอครับส่วนใหญ่ผมเวลาผมไปเล่นงานไม่ค่อยมีใครมาครับถ้ามีมีจะมีการประทะส่วนใหญ่ผมจะขับหนีออกร้านไปเลยครับ
ผมในเนี่ยผมผมได้รับเรื่องมาว่าแบบรับข่าวว่าเอซเขาไล่ด่าพวกแก๊งที่ไปงัดร้านทั้งหมดเลย
ผมไม่เคยเจอพี่เอซับครับ
ไล่ด่าเสร็จไม่พอไล่ยิงล้ออีกตอนจบแล้วอะ
ผมไม่โดนครับไม่เคยเจอเอซับครับ
อ๋อ ถ้าเจอน่าจะโดนเหตุการณ์เดียวกับพวกโคอีโคอียังโดนเลย
อ๋อโคอีโดนอ๋อที่ที่โพสต์ทวิตด่ากันเมื่อเมื่อวันก่อนเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ว่าถ้าส่วนใหญ่ผมไปเล่นแล้วเจอโคอิอยู่หรืออะไรเงี้ยผมผมจะขับออกไปเลยแล้วไปหาร้านใหม่งัดครับพี่ผมหนีการ
อ๋อ
อ๋อ
ปะทะครับผมไม่อยาก อะไรมีการปะทะเดี๋ยว
ไม่อยากเสียของเยอะด้วย
ใช่ใช่ครับพี่ ถ้าถ้าได้เล่นจริงก็จะน่าเล่นแค่แบบ
เปิดเพลงทางไหนทางมือครับเมาส์
เสียของให้น้อยที่สุดนะครับ
ใช้เมาส์เอามือไปทับเมาส์ครับ อ๋อ
ก็เคยเล่นกับ แอล จี อาร์ ไปรอบนึงครับ แต่ไม่เคยเจอเอ ดับ พี่
เออ
แก๊งที่ไปงานร้านส่วนใหญ่ตอนนี้น่าจะติด story กันอยู่มั้งครับแจ็ค
ใช่ครับโคอีก็มีเหรอ
ใช่ใช่ เอ่ออันนี้ไม่ทราบครับหมายถึงว่าแก๊งแก๊งส่วนใหญ่อะครับที่ที่มี story อยู่ตอนเนี้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยแบบไปงานร้านกับน้องก็จะมีแบบ ไลเกอร์บ้างมีโคอีบ้างอะไรประปรายอ่ะ
อ๋อแล้วน่าส่งตัวแทนมาได้อยู่มั้งผมว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะมันเรื่องของเขาไง ไม่อยากให้มันแบบมานั่งด่ากันแล้วไปนั่งแค้นกัน
ได้ครับ
เกินกว่าเหตุ นี่มันมันจบไปแล้วมันยังไปไล่ยิงล้อเขาอยู่เลย
เรื่องเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับ โคอียังโดนแล้วแก๊งอื่นจะไม่โดนได้ไงอะโคอีมันก็เต็งเหมือนกันนะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอแก๊งอื่นมาก่อนนะครับ
ได้ครับได้ได้ เยี่ยเป๊ปไปไหนวะเนี่ย
ลองดูให้พี่ ไม่น่าอยู่นะครับพี่แจ็ค
อ๋อ เรียกเรียกมาให้หมดเลยครับแล้วเนี่ยถ้าถ้ารู้จักแก๊งอื่นอ่ะถ้าเจอแก๊งอื่นเรียกเรียกเรียกมาเลยครับ
ไม่มันเปลืองตังค์
เดี๋ยวผมจะให้แค่แก๊งที่มางัดร้านละถ้าแม่งยังเป็นอย่างนี้กันอยู่เนี่ย
ไม่
เรียกไม่ค่อยมากันละ
มีโทรศัพท์ไหมพี่
มีมีมี
สามห้าสาม
เนวี่เหรอเอาดีๆให้แทงเนวี่เลยไง เอาดีๆสาระ
มันเท่าไหร่อ่ะโชค
สองแสน
เอาไหม
สองแสนเลยเหรอ
ไม่เอามันเปลืองตังค์
สักสิบล้าน
เปลืองคอมบอกเปลืองตังกูนะ
โชคก่อนเลย
อดีพี่ยูขอด้วยได้ไหมล่ะงั้นนะ
ผมว่าหน้าผมหวานไปพี่ยูเป็ด
อันนี้ใครรับใครรับแทงวะเนี่ยหนึ่งแก๊งอะไรวะ
ยูเป็ด
รับเนวี่อ่ะบอกรับเนวี่รับแทงเนวี่แก๊งดับเบิลเฮดเหรอ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวมันเหตุครับ
ราคาไงอ่ะ
เดี๋ยวผมถามให้ครับ
อ้าวมึงโพสต์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ผมครับ น้องชายผมครับ
อ๋อ
บอกอะไรพี่
มันทรงผมเดียวกัน
เรียกก่อนมันซ้อมสปอร์ตไง
โคตรแก่พี่
เนวี่ทรงเข้มเลยปะ
โคตรแก่อะ
เนวี่ทรงเข้มมาเลยเหรอ
ไม่เข้มเลยเหรอ
ตลกไอ้คอม
มีหนวด
โคตรแก่อะ
วินร้อยนะ แทงเนวีสักเจ็ดล้านได้วะได้ได้เท่าไหร่วะเนี่ย
เกมเกมอะไรอ่ะ
เอาดีพี่
วาโล
วาโลพี่พี่ต้องถามว่ามันต่อกี่ราวอ่ะพี่
นาวีอยู่แล้วพี่ชอบสีเหลือง
เนวิเหรอเนวิหรือนาวี
นาวี
นาวี
นาวีพี่นาวี
สีเหลืองอ่ะ
เนวีหรือเปล่า
นาวีครับนาวี
นาวีเจอใครพี่
เอฟ ยู ที ทีมอะไรไม่รู้
ฟุตทีมจาก
ถามถามเดี๋ยวเป็ดดีกว่าเป็นไง
วาโลดูเป็ด
นามสกุลไอโชคด้วยนี่หว่าไอโชคมึงส่งทีมแข่งด้วยไง
ต้องต่อเท่าไหร่
วินเซียด้วยเนตัสวินเซีย
โอ้ย
ใช่หรอ
ภาพไอโชคยังจับปืนไม่แม่นเลยพี่ไอโชคกันนะพี่
นาวีฟอร์มแบบโหดสัตว์อะ
ใช่เหรอมาจัดเลยเหรอ
มาจัดเลย
เออแทงดีกว่าได้ราคาครับได้ราคายัง
เดี๋ยวเขาเขาเขาทักมาครับ
โอเค
เบอร์เบอร์อะไรครับพี่
ศูนย์ห้าสามหนึ่งหกหนึ่งครับมันไม่ค่อยกระเตื้องกันแล้ววะพวกเทียเนี่ยฟรีไม่ชอบเนี่ยไอสัตว์
ส่วนส่วนใหญ่คนงานร้านมันงัดน้อยอยู่นะพี่
แจ็คกี้
แมปหนึ่งเนวินาวีสี่จุดห้าน้ำหนึ่งจุดแปด
สี่จุดห้าน้ำหนึ่งจุดแปด
แล้วก็
ต่อคือต่อสี่จุดห้าราวเหรอ
ลบสี่จุดห้าแล้วก็ลบสามจุดห้าน้ำหนึ่งจุดเจ็ด
ไอไอน้ำหนึ่งจุดแปดนี่คืออะไรพี่
ได้ไม่เต็ม
ก็ถ้าชนะก็ได้หนึ่งจุดแปด
คูณหนึ่งจุดแปดเหรอ
ล้านหนึ่ง
ถ้าสมมติได้แปดหมื่นไง
เออ
อ๋อ
ไม่ไร
แล้วแล้วสี่จุดห้าคืออะไรแล้วสี่จุดห้าคือ
ต่อราวปะต่อราวใช่ไหมครับไดมอนเฮดสี่จุดห้า
เดี๋ยวผมเรียกเขามาเลยเดี๋ยว
ก็คือต้องชนะ
ต่อเกือบห้าราวเลยนะ
สิบสามแปดป่ะ
เอออีกทีมหนึ่งต้องได้น้อยกว่าแปดป่ะพี่ถ้างั้น
หน้าเฮียอะไรมึงวะ
ยากอยู่นะแต่พี่ว่านาวีทำได้ปะล่ะผมว่านาวีก็ทำได้อยู่นะ
เนี่ยเออเดี๋ยวคุยเลยได้ในแก๊งที่เหลือเดี๋ยวกูตัดออกเอาไอ้ร้านเนี่ยเหลือแค่สี่แก๊งพอไอ้เหี้ยจะไม่ต้องเยอะแยะไอ้สัตว์ไม่มาเองเอซได้ได้ไปด่าใครป่ะครับในงานร้านอะ
ล่าสุดก็มีแค่โคอีนะครับ
เห็นโคอีบอกว่ามีเหตุการณ์ก่อนหน้าด้วย
ก่อนหน้านั้นผมผมคุยผมคุยไปหมดแล้วนะครับผมคุยกับแก๊งแก๊งที่
แล้วเราไปด่าเขาทำไมครับ
ไปไปแล้วครับ
หมายถึงว่าไปด่าแบบไปตามไล่ยิงล้อเขาด้วยใช่ไหม
เอ่อไอ้ยิงล้ออันนั้นอันนั้นผมผมผมไม่ชัวร์ครับว่ามันเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรอะไรกันแน่อาจจะมีปากเสียงกันตรงนั้น
งั้นเรียกเรียกโคอีมาหน่อยดิเรียกโคอี
เนี่ย
เอ้ยใครเป็นแฟนโคอีอ่ะตรงนี้เรียกโคอีมาหน่อยก็ได้ครับ
ไม่มีเลยพี่
มีไหมไม่
เดี๋ยวผมลองโทรหาคุยให้ครับ
ตามเรียก
โหราคาเฮี้ยราคาเฮี้ยจริงอันเนี้ยไม่ไม่น่าเล่นว่ะไอ้ไอ้นาวีเลยเนี่ย
ไม่ไม่ค่อยน่าเล่นพี่
น่ากลัว
อยู่ดีอีกทีมอยู่ดีไฟมาจบเลย
เล่นมันคือมันมาเสี่ยงไปเว้ยพี่ว่ามันเสี่ยงไป
ต่อตั้งเกือบห้าราว ต่อเยอะเกิน
ต้องต้องชนะสิบสามแปดอ่ะถึงจะได้ตังค์
ใช่พี่เกิน
สิบ สามสิบสามใช่พี่ไม่ใช่พี่
ใช่ไหมถูกไหม
ฝั่งเก้าพี่ไม่แต่มันมีสองราคาพี่ถ้าไอราคาสามจุดห้าแต่มันน้ำหนึ่งเจ็ดอีกฝั่งห้าสิบ
ก็เป็นเท่าไหร่สิบสามเจ็ด
มีน้ำเจ็ดด้วย
มันมันจะมีถ้าน้ำหนึ่งจุดแปดจะเป็น มันจะเป็นอ่าอะไรนะพี่น้ำลบสี่จุดห้าอีกฝั่งห้ามเก้าพี่แต่ถ้าสามจุดห้าอีกฝั่งห้ามสิบ
อ๋อ ราคาราคาเฮี้ยจริงอันเนี้ยกูไม่กล้าแทงเลย
สี่สี่จุดห้าราคาเว็บเลยพี่ราคาเว็บเลยสามจุดห้าผมอันนี้เพิ่มมาให้
เป็นสิบสามเก้า
ค่อยเบิร์
มันอยู่ที่สองที่สามใช่ไหม
เดินทางด้วยกันมาสิบห้าเดือนแล้ว
เออเกิดขึ้นได้ผมว่า
เดี๋ยวเราคุยแป๊บนึงนะครับ
พอกันด้วย
เอซ
แต่นาวีมันแพ้มันแพ้ทางทีมเดียวนะ
อืมรู้ว่าเบื่อ
เอาตังค์ไปแทงบอลเดี่ยวดีกว่า
จริง
คุ้มกว่าเฮียรอรอลุ้นไม่กี่ลูกด้วยไอ้สัตว์เก้าสิบนาที
ถ้าแทงอันนี้น่าแทงรอง ไม่น่าแทงต่อ
ลองมีสิทธิ์ได้เยอะกว่า เยอะเลย
ไปกระบอกเลยแป๊บ
แต่เกิดขึ้นได้แล้วพี่ยูเหมือนวันนั้นอะเข็ดเลยเฮีย
แต่เกมเกมพวกเกมยิงๆมันเล่นยากไปหมายถึงว่าเล่นพนันนะยาก ได้ก็ได้ก็ได้น้อยอะเสียก็เสียเต็มอะ
ไปไปแล้วเด้อพี่เบิร์ด
บอลดูมีทรงกว่าเยอะเลย นั้นนักแข่งท้องเสียยี่
เออ
ยิงปืน
ต้องถาม
เรื่องคนที่มีปัญหาของเอซมาเลยก็ได้ครับ
ที่เอ่ยไวเปอร์เดมอน
ที่ที่คนเป็นคนตัวต้น
แล้วก็ส่วนเขา
ต้นเรื่องอะ
ผมงัดบ้านอยู่ตลอดครับเดี๋ยวรอรอเขาพูดก่อนก็ได้ครับ
งัดร้านน่ะเหรอครับใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคโอเค
ครับ
ครับผม
เออพฤษภางัดล่าสุดแบบสี่ห้าเดือนที่แล้วเลยอันนี้
ไม่จะงัดไหมล่ะถ้าจะไม่งัดก็ไม่ต้องมายืนก็ได้ ถ้าจะงัดเนี่ยหลังจากนี้จะงัดไหมล่ะ
น่าจะไม่ครับพี่
เพราะอะไร
อืมคนในแก๊งไม่ได้ไม่ได้อยากงัดกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเออแล้วแต่แล้วแต่วันนี้แล้วแต่ แต่ว่าถ้าฟังไว้ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกไม่เสียหรอก
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่งัดพวกโกเอซครับ
โคโคอีเรียกเรียกคนที่แบบที่มีปัญหากับเอซมาหน่อยครับเราได้เคลียร์กัน
มีใครพูดว่าโกเอซมาเลย
คุณคุณเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคไหนไหนโคอีกับเอซเป็นอะไรกันครับ
ไม่รู้ครับวันนั้นผมไปงานร้านปกติอยู่ดีเขาก็มาบัมรถแล้วก็ด่า
แค่นี้เลยครับ
ใช่ครับ
คืออยู่ดีก็โดนบัมรถแล้วก็โดนด่าเลย
ใช่ครับผมผมจะไปงานร้านใช่ไหมผมก็โดนบัมแล้วก็ด่าแล้วลงมาดีขยายเสี่ยวเหี้ย
วันไหนครับอันนี้อันนี้วันไหนครับ
เมื่อสองวันที่แล้วครับตรงปั๊มพาวไง
ปั๊มพาวเหรอ ก็พวกคุณโพสทวิตท้าทายพวกผมหรือเปล่า คุณไม่รู้เรื่องเลยเหรอครับคุณผู้หญิงแก๊งคุณโพสทวิตท้าทายพวกผมอะ ก็รอพวกผมไปพวกผมก็ไปแล้วนี่พอไปเสร็จโพสทวิตท้าทายผมก็ถ่ายลง
ไม่นะ
คุณก็ปั๊บกับพวกผมในทวิตนี่
ไม่นะคุณด่าก่อนนะผมเป็นคนไปเล่น
แต่ว่าแต่ว่าคุณท้าทายพวกผมอยู่แล้วหรือเปล่า
ท้าทายยังไงไม่ได้ท้าทายเลย
คุณโพสทวิตท้าทายพวกผมพอผมไปเสร็จผมก็ถ่ายกลับแล้วคุณก็บอกว่าอุ้ย คุณก็ถ่ายหน้าพวกคุณมาลงทวิตด่าพวกผมนี่
ผมบอกว่า
ผมผมโพสต์ด่าตรงไหนตอนไหนที่มีคำไหนบ้างที่ผมโพสต์ด่าไม่มีนะ
มีคำไหนบ้างที่คุณด่าคุณก็ไปย้อนดูเองครับ
ก็เห็นน้องผมบอกว่าคุณถ่ายรูปพวกผมตอนตายลงทวิตเนี่ย
ก็คุณคุณท้าทายพวกผมเองนี่
ไม่ไม่ไม่
ว่าไปไปไปพาเสร็จท้าทายพวกผมถ่ายรูปลงทวิตพวกผมพวกผมก็ไป ก็ผมถามชวนพวก
ไม่ใช่เลย
เพชรฟ้าในตัวห้าเม็ดเนี่ยผมก็ชวนคุณเล่น น้องคุณก็กลับมาเล่นเอง พอพอผมถ่ายเสร็จน้องคุณก็โพสท้าทายทวิตต่อผมก็เอาดิ
ไม่นี่ตอนไปตีคุณบอกว่าอะไรอ่ะ ล้อหลอกในแก๊งกระจอกเงี้ย
อ้าวก็คุณท้าทายในทวิตหรือเปล่าหลังจากนั้นที่คุณท้าทายหรือเปล่า
ไม่ใช่เลย
ใช่ผมว่าคุณท้าทายผมนะในทวิตอะท้าทายพวกผมนะพวกผมอยู่กันเต็มมาเอาจริงคุณยังท้าทายเลยโพสทวิตอะร้อนเหรออย่าร้อนดิคุณโพสพูดพูดอย่างเงี้ยพิมพ์อย่างเงี้ยถึงไม่จริง หรือคุณจะตอแหลแต่พวกผมอะ
เขาหมายถึงคนอื่นหรือเปล่า
เฮ้ยคุณตอบทวิตผมอะตอนจะคุณจะหมายถึงคนอื่นได้ไง
ไม่
ใครตอบครับ
คุณโพสน้อง
พวกคุณไงตอบอะ
ป้าอยู่ไหนถูกไหม
ก็ใช่ครับคุณท้าทายนี่
อ้าวคุณโพสก่อนว่าป้าอยู่ไหนน้องผมก็ถ่าย
ไม่ไม่ไม่ฝั่งคุณโพสก่อนหรือเปล่า
ว่าอะไรครับ
ก็โพสท้าทายพวกผมไง
ท้าทายแบบไหนครับ
ถ่ายรูปโชว์อะครับถ่ายรูปลงอะแล้วพอผมไปผมก็ถ่ายรูปกลับไงคุณก็แล้วคุณก็ใส่มาเลยนี่ถูกเปล่า ใช่ไหมครับอันนี้คือมันก็เรื่องแค่นี้หรือเปล่า มันมีอะไรอีกไหมครับพี่เจเคครับ
คุยคุยคุยกันก่อนได้เลยครับเพราะว่าผมผมเราฟังทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าผมจะได้รู้ว่าต้นตอคืออะไรไง แล้วทางฝั่งโคอีก็บอกว่าไม่ได้เริ่มก่อนถูกไหม
ใช่ครับใช่
คือมันเกิดอะไรขึ้นครับฝั่งโคอีวันนั้นเปิดเปิดตะโกนเลยก็ได้ครับ
วันนั้นเหรอครับ
ใช่มันเกิดอะไรขึ้นเลย
คือผมกับพี่ผมเนี่ยจะไป
อ่า
ร้านพาเพื่อจะกดเงินไปพารถถูกไหมครับเพราะว่าเล่นร้านก็ร้านรถอยู่ตรงนั้นก็ต้องพา
อ่าครับ
ปุ๊บก็คือพี่ผมลงไปก็โดนตีเลยแล้วคราวนี้ผมก็ขับรถออกมานะครับก็บัมแล้วก็ด่าแค่นั้น
แต่มันไม่ได้จบตรงนั้นนะเขาด่าด้วยครับ
อ๋อ
แก๊งกระจอกล้อหลอกอะไรเงี้ยแล้วก็ด่า
ก็ด่าเรื่องอะไร
ไปไหนอะ
ที่ที่แบบอารมณ์เหมือนที่แซะ ที่ที่ เจ เค เคยเคยมาพูดอะว่าจะยุบแก๊งอะไรอะเหมือนเขาเอามาพูดในทวิตด้วย
อ๋อ แล้วทางฝั่งเอซว่าไงครับ
เออก็คือผมผมผม ใช่ใช่
อะไรนะครับ
เดี๋ยวแล้วแล้วก็เรื่องงานร้านต่อนะครับเขาบอกว่าพี่เขาไปกดตังค์ตีแต่คือเขาตีกับผมตั้งแต่ที่หัวใจแล้วครับหัวใจเสร็จมาพามาหน้าตึกปูนตีกับผมต่อแล้วก็มาเจอที่พาวแล้วก็ถ่ายรูปลงทวิตพวกผมพอผมไป
ไม่แต่ตอนไปตรงพาวเนี่ยผมวิ่งไปกดเงินจริงๆ
อ้าวผมจะรู้ไหมว่าคุณกดเงินแต่คนในแก๊งคุณตีกับผมตั้งแต่หัวใจกับพาวแล้วนะ
ไม่เกี่ยวนี่ผม
คุณจะไม่เกี่ยวแต่คุณอยู่โคอีนะแล้วคุณแล้วผมตีกับคุณตั้งแต่หัวใจพาว
ตีผมก็ไม่ได้ว่าอะไรตีก็ตีได้ผมจะว่าอะไรล่ะคุณแต่คุณด่า
อ๋อคือโคอีก็ติดใจตรงด่าใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ดีเขาก็ด่างง
ก็ก็คือเขาโพสต์ทวิตแบบแบบลงอะครับแล้วแบบถ่ายรูปอะพอผมไปเสร็จผมก็ถ่ายคืนพอผมถ่ายคืนเสร็จแล้วเขากลับเหมือนว่ามีน้ำเสียงอะมีมีแบบมีตอบทวิตกลับมาร้อนเหรอประมาณนั้นนะครับทำนองนั้นผมก็ใส่เลยเด็กทีนี้
อ๋อแล้วหลังจากนั้นได้ได้เจอกันอีกไหมครับ
ก็ไม่ได้มาอย่างนั้นก็เหมือนเจอตีนที่งานร้านครับ
ก็คือด่ากันเหมือนเดิม
จะ
โอ้โห
ใช่ครับอีกตี airdrop ตายเต้นใส่พวกผมอีก
เรารู้ได้ไงครับเนี่ย
อ้าวทำไมจะไม่รู้ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
พี่เหรอครับ
อันเนี้ยผมผมแค่อันเนี้ยผมมามาแจ้งเรื่องงัดร้านให้ฟังนะว่ามันเป็นประมาณไหนแต่ถ้าแบบอันนั้นแล้วเดี๋ยวรอพี่ผมมาก็ได้ว่าเขายังไงแต่ผมว่า
ไม่อันนี้ลองเคลียร์กันก่อนไหมถ้าเคลียร์ไม่ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยให้แบบพวกผู้ใหญ่ในแก๊งของเอซมาคุยก็ได้เดี๋ยวลองเคลียร์กันก่อนไหม
ว่าทางแก๊งผมน่าจะแบบมันมีปากมีเสียงกันอะมันมีน้ำเสียงกัน
อาซา
เอางี้
โคยเริ่มได้
จะรอเล่นกับพี่ก่อนไง
งั้นสองแก๊งเอซกับเนี่ยโคอีก็เรียกคนที่แบบที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาเลยก็ได้ครับเพราะว่าอาจจะมีคนเล่าไม่ตรงนะผมว่าตรงเนี้ย
นี่ผมเนี่ยนะครับไปเล่นเอง
อ๋อมีอยู่ไม่กี่คนใช่ไหม
นะครับใช่ครับผมเนี่ยกับน้องเนี่ยที่ไปร้านพาว
สองคนใช่ไหมครับ
ใช่ที่โดนด่า
โอเคแล้วเอซอยู่อีกคนครับ
นี่แหละผมเนี่ยคือคนที่เขาถ่ายรูปลงทวิตแล้วผมไป
ถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปหมายถึงยังไงครับ
ก็คือถ่ายถ่ายรูปเขาลงทวิตเพราะว่าเขาถ่ายเขาถ่ายรูปก่อนเขาถ่ายรูปเหมือนท้าทายพอผมไปแล้วเขาไม่เขาไม่เจอเหมือนแบบผมตีกับเขาก่อนแล้ว
อ๋อคือถ่ายรูปร้านเปล่าไว้
ไม่ไม่ถ่ายรูปหน้าตัวเองแบบใส่ชุดโคอีครับแล้วก็อยู่ที่ร้านพาวผมงัดร้านอ่ะใช่ครับแล้วเขาถ่ายปุ๊บพอผมไปแล้วก็เหมือนตีแล้วผมถ่ายลงทวิตเสร็จเขาก็เหมือนตอบทวิตมาคนที่ตายอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ตอบเขาจะบอกเขาไม่รู้ใช่ไหมก็เขาตายอยู่เขาจะตอบได้ไงอ่ะผมกระทืบเขาตาย
โอ้โหแล้วโคอีครับถ่ายรูป
ก็คือคนอื่นตอบมาครับคนอื่นที่เป็นน้องๆเพื่อนๆเขาตอบมา
ที่ถ่ายรูปนี่โคอีถ่ายรูปหมายถึงอะไรครับก็
ผมไม่ไม่มีไม่มีไม่มีใครนะมีอยู่แค่
มีครับมี
แทนผมเลยผมน่าจะพูดไม่ตรง
มีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้หญิง
ไม่ใช่ร้านพาวนะร้านทีซีนะ
ร้านพาวครับร้านพาวผมก็ไปกันเลย
อ่ะสรุปร้านไหน
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงผู้หญิงถ่ายครับ
เอาคุยบอกว่าร้านตรงทีซีใช่ไหมครับ
ทีซีหน้าตึกปูนตอนนั้นผมตีกับเขาตายไปครับตีตีคนที่มานั่งสี่มาผมตีตายผมจำได้แม่นเลยเพราะผมเป็นคนตีผมทื่อเขาแทบทุกร้านนะครับเอาจริงๆเลยผมจำได้หมดเลย
โห
นี้ แต่ที่บัฟใส่นัวเพราะว่าเขาเหมือนแบบ ล้อหลอกครับแบบถ่ายรูปลงทวิตว่าอยู่ร้านพาวตรงเนี้ยเข้าใจอารมณ์ไหมครับแบบผมตีกับเขามาแล้วแล้วเขาไปถ่ายต่อ พอพวกผมไปเสร็จแล้วก็เหมือนแบบ ไปไหนอ่ะไปไหนไม่ไม่เห็นอยู่เลยเหมือนแบบที่เหมือนเก่งที่ท้าทายในทวิตเลยครับน้องนั้นมากกว่า แต่ประมาณนี้มากกว่า
อันนี้ทุกแก๊งได้ยินที่เขาเล่ากันหมดไหมครับ
ไม่เราเราตีกันทีแรกมันอยู่ที่ร้าน ที ซี ไม่ใช่เหรอ
อ่าเราต่อเลย
ก็ก็ทีแรกทีแรกคือร้านหัวใจเลยครับถามน้องคุณก็ได้นะ นั่งสี่มาหัวใจเสร็จไปไปไปหน้าตึกปูนต่อ
ใช่ใช่ไอผมไปเองไอร้านหัวใจอ่ะตรงเนี่ย
ครับแล้วแล้วคุณบอกว่าทีแรกเป็นหน้าหน้าทีซีได้ไง
ตีตีเสร็จใช่ป่ะผมก็ไม่ได้เอาอะไรเพราะมันเพราะว่ามันไม่ได้งานร้านข้างในอ่ะ
ที่มึงถ่ายรูปที่ร้าน
ผมก็ไป
สิบหกเดือนและน้องชายใหญ่แจ็คกี้เก้าอาโอนาว
เออมึงโพสต์ลงทวิตเลย
ร้านทีซีกัน
อ๋องั้นงั้นงั้นในในในประวัติการโพสต์น่าจะมีไหมลองลองเช็คหนะครับ
นะครับผมโทรผมโทรให้แล้วครับ
โอเค
ผู้หญิงผู้ผู้หญิงไงเนี่ยครับผู้หญิงหัวแดงหัวแดงหรือหัวอะไรสักคนหนึ่งอ่ะในแก๊งเขาอ่ะเป็นคนโพสโพสถ่ายรูปว่าอยู่ร้านพาวผมจำได้ตรงปั๊มน้ำมันเลย ชมพูชมพูหรือหัวแดงหรืออะไรผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามีแน่ๆครับ พวกผมอยู่กันเต็มด้วยตอนนั้นแล้วเรียกมาร้านเต็มเลยพวกผมอยู่กันเต็มเลย ก็มีปากเสียงกันพอผมถ่ายลงทวิตเสร็จฝั่งเขาก็ใส่เลย ก็ใส่กลับแค่นั้น
แล้วเขาด่ากลับไหมครับฝั่งโกอี
ด่าครับด่าด่าร้อนเหรอร้อนเหรอแบบท้าทายอ่ะเข้าใจอารมณ์ไหมครับก็ผมก็ใส่กันเต็มเลยเด็ก
ผมโดนด่าก่อนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ไงในทวิตเมื่อกี้นี่
เนี่ยผู้หญิงคนนี้เหรอ
นะครับ
เอารูปนี้เหรอ
ทีซีนะครับ
ทีซี
นะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่คนนี้
คือมีปัญหากันรูปนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้เขาบอกว่าผมแดงก็เนี่ย
นี่ครับผมแดงนะ
ไม่ไม่ใช่คนนี้แน่นอนครับ
คนนี้แน่นอน
ไม่มี
เล่นกันมีอยู่แค่เนี้ย
อ่ามันมันมีรูปท้าทายร้านพาวอ่ะผมจำได้แม่นเลย
มันไม่มีหรอกครับเพราะว่าร้านพาวมีแค่ผมเดียวที่ไปกดเงินเพื่อพาวรถสี่อ่ะ
เอาเราลองคุยเลยครับลองคุยกันเลยผมผมรอฟังอยู่ว่าอันไหนจะเป็นความจริง
ทวิตก็เหมือนเดิมนะไม่เหมือน
อันนี้ก็คือเนี่ยก็ก็เป็นผมแดงที่หน้าร้านทีซี
เออนี่หน้าร้านทีซี
มันมีอีกคนนึงครับมันมีอีกคนนึงที่ถ่ายหน้าร้านพาวผมจำได้เลยนั่งรถสี่
มีผู้หญิงมีลิงมาเล่นแค่คนเดียว
ที่มาเล่น
ไม่งั้นงั้นให้ผมไปรับมาให้ครับตัวคนโพสต์อ่ะผมไปรับมาให้
ก็ลองไปรับมาดูเลยครับแต่ว่าแต่แต่ว่าแต่ว่าก็ผมจำได้ว่าหน้าร้านพาวแน่นอน
หน้าร้านพาวมันไปไม่ได้
พี่พี่เรียกเรียกพวกเรามาเลยก็ได้พี่จะได้รู้ว่าพวกเราไปร้านพาว
เอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาทั้งหมดเลยก็ได้ครับเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาทั้งหมดเลยทั้งสองแก๊งเลย
ใช่ผมว่าผู้หญิงอะไรนั่นน่ะเอามาให้หมดเลย
ที่เขาล้อหลอกเราอ่ะแล้วโดนเรากระทืบตายอ่ะ แล้วก็ให้คนอื่นด่า ก็พี่จำได้เลย
ไปเล่นกี่คนร้านพาวพี่ไปแค่ไก่วาย แค่นั้นน่ะที่ไปอ่ะแล้วเขาก็ด่ามีแค่นั้นน่ะ
อ๋อที่ถ่ายรูปก็คือมีแค่รูปหน้าทีซีใช่ไหมครับโคอีที่ที่จะบอก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าผู้หญิงที่ไปเล่นมีน้องผมคน
มีแค่ผู้หญิงคนเดียวครับ
ผู้หญิงที่ด่าผมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
เอ่อ
ถ้าถ้าใช่ก็น่าจะผมน่าจะจำสีผมกับหน้าเขาได้อยู่
นิดนึงครับ
ไม่แน่ใจครับว่าด่าหรือเปล่า
น่าจะใช่แหละครับ
ด่าครับ
เออมีอยู่มีอยู่คนเดียวอะหัวแดง
จำได้หน้าบ้าน
ถ้าใช่ก็น่าใช่ครับ
อาจจะต้องลองฟังเสียงครับ
เราถามน้องดูถ้าได้จำเสียงได้แจ็คกี้อะ
โอเคครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเอซก็ตามพยานของตัวเองมาเลยครับเพราะว่าผมผมก็ต้องให้ทุกแก๊งที่งานร้านมันมานั่งฟังเหมือนกัน
ได้ครับได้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 
เรื่องมันใหญ่อยู่นะจักรพรรดิสองจักรพรรดิเนี่ย
ผมก็รออยู่
ใจครับใจเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันก่อน
ผมใจเย็นอยู่แล้วครับใจเย็น
แต่โคอีมันไม่พูดนะแต่มันเน้นทำสองแก๊งนั้นตีกันผมว่าสูสีมากๆเลยแต่ถ้าทำเลบ้านผมให้โคอีดีกว่า
จริงๆเรื่องนี้มันเคยมีปัญหากันมาแล้วรอบนึงครับอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเคยเหมือนมันจะมีเรื่องนี้กันแล้วแต่ตอนนั้นมันมีคนหยุดไว้เรื่องเรื่องตีกันร้านเนี่ยเราเคยบัฟกันมาก่อนนานแล้ว
ผมให้โคอีดีกว่า ครับ ครับ
แต่ครับมันเคยมีปัญหา
อ๋อคือมันมีตั้งแต่รอบนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับรอบรอบนู้นเลยตั้งแต่สมัยที่พี่ก๊อฟเขาเป็นเป็นคนนำใช่ครับแล้วก็คือมันเหมือนเคลียร์เหมือนเคลียร์ตรงนั้นอ่ะไปแล้วรอบนึงแต่มันยังเคลียร์ไม่เสร็จสิ้น
สมัย อ่า อ๋อ
ยังมีแผลอยู่แล้ว
อ่าก็คือ
เหมือนแบบเหมือน feel แบบผมก็ท้าเขาแบบเล่นนะครับท้า
แผลเรื้อรังอะใช่ไหม
อะไร พวกนี้ใช่ครับผมก็ไม่เอา
สรุป ทรงนี้โคอีใส่ได้หมดยกเว้นจันทร์อังคาร
ผมไม่เล่นด้วยตอนนั้นเลยไปปล่อยไปครับ
ถ้าแม่งตีกันหน้าโคตรน่าดูอ่ะผมบอกเลยแก๊งสองแก๊งนะถ้าแม่งตีกันโคตรน่าดูอ่ะโคอีแม่งก็ด่าสุดด้วยผู้หญิงอะไรด่าหมดอ่ะถ้าไม่ใช่ตีกับเราอ่ะคือผู้หญิงด่าหมดอ่ะ
มาฟ้องมาฟ้องพี่เหรอครับหรือยังไงครับ
ไม่มีมีแก๊งแจ้งมาหลายแก๊งครับก็เลยเรียกเรียกมาแต่ว่าโคอีเขามาแจ้งคนสุดท้ายก็เลยเรียกโคอีมากับเอซพี่มีปัญหา
ลองถามจากแก๊งอื่นดูก็ได้ครับผมว่าพวกผมไม่น่าแบบมีปัญหากับแก๊งอื่นหรือว่าไม่น่าเคยไปบัฟหรือด่าอะไรแก๊งอื่นครับนอกจากโคอี
อันนี้
โคอีผม
สองแก๊ง
ยอมรับแน่นอน
สองแก๊งเอซกับโคอีนี่เคยตีกันไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
ตั้งแต่อยู่ที่นี่มาไม่เคยเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เคยครับ
ผมอยากอยากอยากกันอยู่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่าเหมือนกัน
เออเออ
อาวุธเลยไหม
มันต้องอย่างนี้เออ
มายาเลยไหม
เออ
หน่อยไหมครับ
ชอบอ่ะ
ใจเย็น
ได้ครับผมเดี๋ยวรอพี่ผมมาก็ได้ถ้าคุยเรื่องตี
อยากอยู่
แบบแก๊งที่มั่นใจเจอแก๊งที่มั่นใจอ่ะแก๊งที่มั่นใจเจอกันอ่ะมั่นใจกับมั่นใจอ่ะ
โอ้โหคู่นี้คู่นี้โคตรหน้าหน้ามันเลยอะ
แล้วก็ไม่ต้องมาขอพี่ผมจบแบบตอนนั้นอีกนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
รู้อยู่แก่ใจเว้ยคุณทำอะไรอ่ะไม่ไม่รู้อ่ะถ้าคุณใจมาผมก็ใจ
โอ้ยเอาอุ้มอุ้มผู้หญิงมานะครับไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ให้เหยียบพื้นเข้ามาอุ้มอุ้มเข้ามานะ
พวกเราไหมเรียกพวกเรา
คนนี้เหรอครับใช่ไหม
ใช่ครับ
เราขอฟังเสียงนะครับ เปิดตะโกนเลยได้ครับเอแซได้ได้ยินด้วยว่าคนเดียวกัน
แป๊บนึงครับ แม่แม่เข้ามา
โอ้ครับผมได้ครับได้ ได้ครับ
มามาแล้วครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวรอเอแซแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอพยานเอแซแป๊บนึง
เรื่องเรื่องมันเอกเดี๋ยวเรา บัตรเราจะ
เดี๋ยวรอเอแซแป๊บนึงครับ ทุกแก๊งอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเดี๋ยวอยู่ฟังด้วยกันก่อนเพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ของพวกคุณตอนเนี้ย
แจกใบคุณแม่